สวัสดีค่ะเด็กๆ หน่วยคณิตคิดสนุก สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง ค่ะ การส่งเสริมการเรียนรู้ และการพัฒนาความคิดรวบยอด ทางคณิตศาสตร์ ให้แก่เด็กปฐมวัย เป็นการเตรียมความพร้อมในการเรียนคณิตศาสตร์ของเด็ก ด้วยกิจกรรมที่สนุกสนานอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นการเรียนรู้โดยการเล่นในชีวิตประจำวัน ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่จำเป็นสำหรับเด็กปฐมวัย มีเจ็ดทักษะ ได้แก่ หนึ่ง ทักษะการสังเกต คือการใช้ประสาทสัมผัสในการเรียนรู้ สอง ทักษะการจำแนกประเภท คือความสามารถในการแบ่งประเภทของสิ่งของ โดยหาเกณฑ์หรือสร้างเกณฑ์ในการแบ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เด็กจะใช้เกณฑ์ในการจำแนกคือ ความเหมือนความต่าง สาม ทักษะการเปรียบเทียบ คือการที่เด็กต้องอาศัยความสัมพันธ์ของวัตถุสิ่งของ ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป บนพื้นฐานของคุณสมบัติที่มีลักษณะเฉพาะอย่าง สี่ ทักษะการจัดลำดับ คือการส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการจัดลำดับวัตถุของสิ่งของนั้น หรือเหตุการณ์นั้นๆ ห้า ทักษะการวัด เมื่อเด็กมีประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดประเภท การเปรียบเทียบ และการจัดลำดับมาแล้ว เด็กจะพัฒนาความสามารถเข้าสู่เรื่องการวัดได้ เช่น เด็กสามารถเข้าใจเกี่ยวกับความยาวของเชือกได้ว่า เชือกจะมีความยาวเท่าเดิม ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนทิศทางหรือตำแหน่งก็ตาม หก ทักษะการนับ เป็นการนับและเข้าใจความหมายของจำนวน นับเพื่อรู้จำนวนและตัวเลข การใช้สัญลักษณ์แทนจำนวน เจ็ด ทักษะเกี่ยวกับรูปทรงและขนาด เรื่องขนาดและรูปทรง จากสิ่งที่เด็กคุ้นเคย จากของเล่น หรือวัตถุรูปทรงต่างๆ อยู่เสมอในแต่ละวัน ทักษะพื้นฐานในการคิดคำนวณสำหรับเด็กปฐมวัย แบ่งได้สามทักษะคือ หนึ่ง ทักษะในการจัดหมู่ สอง ทักษะในการรวมหมู่ คือการเพิ่ม สาม ทักษะในการแยกหมู่ คือการลด วันนี้คุณครูก็มีเพลงสนุกๆ เกี่ยวกับการชั่งตวงวัด มาให้เด็กๆฟังค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ชั่งตวงวัดเป็นวิธีที่เรารู้ค่าใครอ้วนใครผอมบอกมา ตาชั่งรู้ค่าน้ำหนักของเรา หมูเนื้อผักผลไม้ หนักเท่าไรก็ชั่งเอา ความสูงความยาววัดได้ ระยะไกลไกลไม้บรรทัดบอกเรา แขนขาหรือจะก้าวเท้าถ้าใช้เชือกยาวก็วัดได้เหมือนกัน หุงข้าวหรือทำอาหารใช้แป้งน้ำตาลข้าวสารน้ำมันปรุงได้อร่อยเร็วพลัน หากเรานั้นมีถ้วยตวงช้อนตวงเด็กๆจงจำให้มั่น ถึงหน่วยสำคัญทั้งวัดชั่งตวง
วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้การชั่งน้ำหนัก เพื่อให้รู้ว่าสิ่งของหนักหรือเบา เราไปเรียนรู้กันค่ะ
เรื่องการเปรียบเทียบหนักและเบา วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบากันนะคะ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราต่างก็มีน้ำหนักที่แตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ช้าง ดินสอ กระเป๋า ส้ม แล้วก็หนังสือสมุดต่างๆ และยังมีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลย แต่เราจะรู้ได้ยังไง ว่าสิ่งของต่างๆอะไรที่หนักกว่า และอะไรที่เบากว่า วันนี้คุณครูมีตัวช่วยมาให้เด็กๆค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวช่วยอันนี้จะทำให้เด็กๆรู้ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่หนักกว่า และสิ่งของสิ่งไหนที่เบากว่า เราเรียกเขาง่ายๆว่า ตาชั่งสองแขนค่ะ เมื่อเราวางสิ่งของลงไปบนตาชั่งทั้งสองฝั่ง ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของสิ่งไหนที่มีน้ำหนักมากกว่า ตาชั่งจะเอียงลงด้านล่างค่ะ และสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่าจะลอยสูงขึ้น เด็กๆลองสังเกตที่เจ้าช้างกับเจ้าปลาดูนะคะ เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าช้างนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าช้างเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนที่เบากว่าคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เจ้าปลานั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปลาลอยสูงขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เด็กๆก็ได้ รู้จักหนักและเบาแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูสิ่งของอื่นๆกันบ้างค่ะ มาดูที่สัตว์สองตัวนี้นะคะ มีเจ้าหมูแล้วก็เจ้าไก่ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าหมูนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าหมูเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้าไก่นั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าไก่ลอยสูงขึ้นนั่นเอง มาดูกันที่เจ้ายีราฟแล้วก็เจ้ากระต่ายกันบ้าง เด็กๆลองดูสิคะว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ายีราฟหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ายีราฟเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ใช่แล้วค่ะ เจ้ากระต่ายนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้ากระต่ายลอยสูงขึ้นนั่นเอง แล้วระหว่างเจ้าปูแล้วก็เจ้าแม่วัวล่ะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าสัตว์ตัวไหนที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ แม่วัวนั่นเองที่หนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งแม่วัวเอียงลงด้านล่าง แล้วสัตว์ตัวไหนนะที่เบากว่า ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าปูนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งเจ้าปูลอยสูงขึ้น มาดูกันที่กระเป๋าแล้วก็ดินสอกันบ้างค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งของทั้งสองสิ่งสิคะ เด็กๆคิดว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ กระเป๋าหนักกว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งกระเป๋าเอียงลงด้านล่าง แล้วอะไรนะที่เบากว่า ใช่แล้ว ดินสอนั่นเองที่เบากว่า เนื่องจากตาชั่งฝั่งดินสอ ลอยสูงขึ้น มาดูกันที่หนังสือกันบ้างค่ะ ระหว่างหนังสือที่กองซ้อนทับกัน กับหนังสือหนึ่งเล่ม เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าอะไรที่หนักกว่า ใช่แล้วค่ะ หนังสือที่กองซ้อนทับกันหลายเล่มหนักกว่า และหนังสือที่มีหนึ่งเล่มเบากว่า ระหว่างส้มสามผลและส้มหนึ่งผล เด็กๆคิดว่าอะไรหนักกว่า ใช่แล้วค่ะ ส้มสามผลหนักกว่า ส้มหนึ่งผลเบากว่านั่นเองค่ะ ว้าว ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักการเปรียบเทียบหนักและเบาโดยการใช้ตาชั่งสองแขนแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราวางสิ่งของลงไปที่ตาชั่งสองแขน ถ้าตาชั่งเอียงลงด้านล่างแบบนี้ เราเรียกว่าหนัก ถ้าตาชั่งลอยสูงขึ้น เราเรียกว่าเบานั่นเองค่ะ
วันที่สองเด็กๆจะได้เรียนรู้การวัดขนาด เพื่อให้รู้ว่าสิ่งของสั้นหรือยาว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
มีไม้สั้นๆแล้วก็มีไม้ยาว ถ้าเอามาอยู่ข้างกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร ไม้อันหนึ่งสั้นและไม้หนึ่งอันยาว ไม้อันหนึ่งยาวและไม้หนึ่งอันสั้น สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด เย้ ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด เย้ เจ้าลิงหางสั้นหางสั้นและเจ้าลิงหางยาว ถ้าเรายืนข้างๆกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร หางอันหนึ่งสั้น หางอันหนึ่งยาว หางอันหนึ่งยาว หางอีกอันสั้น เตี้ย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 ต้นไหนเตี้ยสุด อู้เย่นี่แหละใช่เลย ยาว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 งูตัวไหนยาวสุด อู้เย่ใช่เลย มีไม้สั้นๆแล้วก็มีไม้ยาว ถ้าเอามาอยู่ข้างกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร ไม้อันหนึ่งสั้นและไม้หนึ่งอันยาว ไม้อันหนึ่งยาวและไม้หนึ่งอันสั้น สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด เย่ ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด เย่ เจ้าลิงหางสั้นหางสั้นและเจ้าลิงหางยาว ถ้าเรายืนข้างๆกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร หางอันหนึ่งสั้น หางอันหนึ่งยาว หางอันหนึ่งยาว หางอีกอันสั้น เตี้ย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 ต้นไหนเตี้ยสุด อู้เย่นี่แหละใช่เลย ยาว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 งูตัวไหนยาวสุด อู้เย่ใช่เลย
วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้การจัดลำดับ เพื่อให้รู้วิธีการจัดลำดับสิ่งของและเหตุการณ์ต่างๆ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การเรียงลำดับเหตุการณ์ การเรียงลำดับเหตุการณ์ การทอดไข่ดาว ลำดับแรก เราต้องเตรียมกระทะให้ร้อน และตอกไข่ลงไป ลำดับถัดไป ต้องทอดไข่ให้สุกก่อนนะคะ และลำดับสุดท้าย เมื่อทอดไข่เสร็จแล้ว เรานำไปใส่จาน พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ การเรียงลำดับการเจริญเติบโต ลำดับแรก เด็กทารก คือน้องเล็กๆ ที่ยังไม่เข้าโรงเรียน ลำดับถัดไป วัยเด็ก และลำดับสุดท้าย วัยผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ การเรียงลำดับการปลูกต้นไม้ ลำดับแรก ใส่เมล็ดปลูกลงไปในดิน และรดน้ำ ลำดับถัดไปกลายเป็นต้นอ่อน ลำดับถัดไป ต้นไม้โตขึ้น มีกิ่งและใบ และลำดับสุดท้าย ต้นไม้เจริญเติบโต มีกิ่งก้านใบที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ การเรียงลำดับการเจริญเติบโตของไก่ ลำดับแรก ไข่ ลำดับถัดไป ฟักตัวออกจากไข่ ลำดับถัดไป กลายเป็นลูกเจี๊ยบ และลำดับสุดท้าย เป็นแม่ไก่ตัวโตนั่นเองค่ะ การเรียงลำดับเหตุการณ์ การทำกิจวัตรประจำวันของเด็กๆ ลำดับแรกตื่นนอน ลำดับถัดไป เมื่อลุกจากเตียง เด็กๆจะต้องอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำเสร็จแล้ว เด็กๆต้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย เพื่อไปรับประทานอาหารในลำดับสุดท้ายนั่นเองค่ะ
วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้จำนวนและตัวเลข เป็นการนับและเข้าใจความหมายของจำนวน นับเพื่อรู้จักจำนวนและตัวเลข การใช้สัญลักษณ์แทนจำนวน เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เครื่องหมายมากกว่า และน้อยกว่า วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่ากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วันนี้คุณครูพาพี่จระเข้มาด้วยค่ะเด็กๆ พี่จระเข้จะเป็นตัวแทนที่จะทำให้เด็กๆเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่านะคะ ให้เด็กๆสังเกตที่ปากของพี่จระเข้ดีๆนะคะ พี่จระเข้กำลังจะอ้าปากกว้างอยู่เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านที่มีจำนวนมากกว่าเสมอค่ะเด็กๆ ต่อไปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่า โดยใช้สัญลักษณ์นี้นะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆลองสังเกตที่รูปมะม่วงแล้วก็มังคุดสิคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าพี่จระเข้จะอ้าปากไปด้านไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านที่มีจำนวนมากกว่า ซึ่งก็คือมะม่วงนั่นเองค่ะ และปลายแหลมจะชี้ไปด้านที่มีจำนวนน้อยกว่า ซึ่งก็คือมังคุดนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูที่แอปเปิลแล้วก็กล้วยกันบ้างค่ะ เด็กๆเรามาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีแอปเปิลทั้งหมดกี่ลูก หนึ่ง สอง ใช่แล้วค่ะ มีแอปเปิลทั้งหมดสองลูก เราลองมานับกล้วยกันบ้างนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีกล้วยทั้งหมดห้าลูกค่ะเด็กๆ เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าพี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านกล้วย และปลายแหลม ชี้ไปด้านแอปเปิลค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูกันที่หมวกแล้วก็กระเป๋ากันบ้างค่ะ เรามาช่วยกันนับหมวกกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ มีหมวกทั้งหมดห้าใบ และมีกระเป๋าทั้งหมดกี่อันนะ หนึ่ง สอง สาม มีกระเป๋าทั้งหมดสามอันค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านหมวก เนื่องจากหมวกมีจำนวนมากกว่านั่นเองค่ะ และทิ่มปลายแหลมไปที่ด้านกระเป๋า เนื่องจากว่ากระเป๋ามีจำนวนน้อยกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่เจ้าลิงแล้วก็เจ้าหนูกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเรามาช่วยกันนับเจ้าลิงดูนะคะ ว่ามีลิงทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ มีลิงทั้งหมดสี่ตัวค่ะ มีเจ้าหนูกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหนูทั้งหมดหกตัว เด็กๆ ลองคิดดูสิคะ ว่าพี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านเจ้าลิงหรือว่าเจ้าหนูเอ่ย ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านเจ้าหนู เพราะว่าเจ้าหนูมีจำนวนมากกว่า และทิ่มปลายแหลมไปด้านเจ้าลิง เนื่องจากว่าเจ้าลิงมีจำนวนน้อยกว่านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูกันที่เจ้าปลาแล้วก็หอยทากกันบ้างนะคะ เรามานับปลากันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีปลาทั้งหมดเจ็ดตัว แล้วหอยทากล่ะ มีกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม ใช่แล้วค่ะ หอยทากมีสามตัว แล้วแบบนี้พี่จระเข้จะต้องอ้าปากไปด้านไหนนะ ว้าว ใช่แล้วค่ะ พี่จระเข้อ้าปากกว้างไปด้านเจ้าปลา เพราะว่าเจ้าปลามีจำนวนมากกว่า และปลายแหลมๆ หันไปทางด้าน หอยทาก เนื่องจากหอยทากมีจำนวนน้อยกว่าค่ะ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะเข้าใจเครื่องหมายมากกว่าและน้อยกว่าแล้วใช่ไหมคะ เหมือนพี่จระเข้เลยค่ะ พี่จระเข้จะอ้าปากกว้างไปด้านที่มีจำนวน มากกว่า แล้วก็ปลายแหลมๆจะชี้ไปที่ ด้านที่มีจำนวนน้อยกว่าเสมอเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย
วันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้การจัดหมวดหมู่ เป็นการจัดความสัมพันธ์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรื่อง การจัดหมวดหมู่ภาพ การจัดหมวดหมู่ภาพคือการจัดกลุ่มโดยดูจากลักษณะความสัมพันธ์ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยีราฟ ข้าว ปลาแซลมอน ไก่ ก๋วยเตี๋ยว วัว ต่อไปเราจะมาแยกหมวดหมู่กันนะคะ ยีราฟจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ ข้าวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร ปลาแซลมอนจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร ไก่ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ ก๋วยเตี๋ยวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร วัวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ยีราฟ ไก่ หมู วัว จัดอยู่ในหมวดหมู่ของสัตว์ ข้าว ปลาแซลมอน ไข่ ก๋วยเตี๋ยว จัดอยู่ในหมวดหมู่ของอาหาร เรามาจัดหมวดหมู่ผักและผลไม้กันนะคะ แอปเปิ้ลจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ องุ่นจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ ผักกะหล่ำปีจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก ผักกาดขาวจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก สตรอเบอรี่จัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ แครอทจัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ แอปเปิ้ล องุ่น กล้วย สตรอเบอรี่ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของผลไม้ ผักกาดขาว ผักกะหล่ำปี คะน้า แครอท จัดอยู่ในหมวดหมู่ของผัก เรามาจัดหมวดหมู่ของเล่นของใช้กันนะคะ แป้ง จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ ไม้โยก จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่น โยนห่วง จัดหมวดหมู่ของเล่น กระจก จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ หวี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้ ตุ๊กตาหมี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่น เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ไม้โยก โยนห่วง เลโก้ ตุ๊กตาหมี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของเล่น แป้ง กระจก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน หวี จัดอยู่ในหมวดหมู่ของใช้
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า วันหรรษา เด็กๆจะพบว่าการเรียนรู้คณิตศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในชีวิตประจำวัน ซึ่งเด็กสามารถเรียนรู้ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ในกิจกรรมต่างๆอยู่เสมอ ทำให้เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน และเป็นธรรมชาติโดยไม่รู้ตัวค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ